เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ทงเราหัวใจเดียวกัน
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ เรายังอยู่กับน้องกิตกับคุณตีนะคะ
ครับผมครับ ครับ
โดยหัวข้อของ Yamaha Finn แต่ว่าเราไหลกันไปที่ NMAX แล้ว
นี่แม่ อ่า
เพราะว่าค่อนข้างเป็นคนที่ทันสมัย
ใช่ครับ
เป็นคนมองการไกล
ใช่
จากที่ NMAX จอดอยู่บ้านละ ตอนนี้
อ่าตอนนี้ขับฟิน
ขับรถชิลๆกัน แล้วก็มาใช้ Yamaha Finn ความประทับใจของ Yamaha Finn สามารถ สร้างเงินให้กับคุณตีได้อย่างที่ต้องการหรือไม่
ตอบโจทย์ครับ น้ำมันหนึ่งถังสามารถหาเงินได้ไม่ต่ำกว่าพันครับ
อืม อืมหนึ่งถังเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะหนึ่งถังประมาณ4 ลิตร
อ่า
สามถ้าลิตรละ30ก็3 4ก็12
120 บาท
เหรอ
ถ้าตีช่วงน้ำมันแพงลิตรละ40 บาท4 ลิตรก็160
อืม
แต่ตอนนี้มันลิตรประมาณ35นะ 35ก็
35 ไม่เกิน130 บาท
30 บาทอ่ะ130
ไม่เกิน130 บาท
นี่แปลว่าคุณตีชอบบินไกลๆ
ใช่
ชอบรับงานยาวๆที่แบบ
ผมจะเจอพี่ตีตอนเช้าสักประมาณ8 โมง9 โมง
นอกนั้นหายไปละ
แล้วตอนนั้นผมก็เอ๊ะเที่ยงแล้ววะบ่าย 2แล้วพี่ตีไปไหนวะ
อ่า
จนต้องทักหาในกลุ่มอ๋อพี่ตีอยู่ประชาอุทิศ
อ่า
คือบางวันอย่างทุกวันนี้บางวันเนี่ยโดนงานบินค่ารถประมาณ200กว่าบาทเนี่ยบางทีโดน 4งาน
อ่า ติดติดกัน
สี่งานนี่คือเก็บกลับบ้านนอนได้เลย
คือบางทีโดน4งานโดยที่เราไม่เคยปัดงานเรารับตลอดขอให้เข้ามาเรารับตลอด
จบ อืม
อืม
บางครั้ง วิ่งไปตรงนี้ทีวิ่งมาตรงนี้ทีบางทีวิ่งมาตรงนี้ทีตรงนี้ที
หนักเรื่องเอกสารใช่ไหมเนี่ย
ใช้เอกสาร 80-90%
อืม
อีก 10% บางทีแบบประเภท
ครับ อาหาร
เอาของ
อ่า
ไปให้บ้านนู้น
อ๋อ
เอาไปให้ลูกค้าอะไรส่ง
อ่าประมาณนั้นนะ
เอาไว้เนี้ย
เหมือนไปส่งของ
บาง
ไปส่งของ
อ่
ให้
ไปส่งข
า
อาสาส่งของให้
องให้ใช่ครับ
ใช่ครับ บางครั้งก็มี
สนุกกับงานไหม
จริงๆถามว่าสนุกไหมสนุกครับแต่มันเหนื่อย
สนุก มันเหนื่อย
อืม
สนุกแต่เหนื่อย
และเนื่องด้วยอากาศแบบเนี้ยแน่นอนนะ การใช้รถมันก็ต้องตัวเราเองเราก็มีเอฟเฟกต์กับอากาศ
อืม
ถูกต้อง
ใช่ครับ
รถ Yamaha Finn เนี่ยมีเอฟเฟกต์กับอากาศไหม
มีแต่เราต้องมีวิธีดูแลเขา
อ่ะทำยังไงคะ
คือถ้าสมมุติว่าเรารับงานไกลพอไปถึงบ้านลูกค้าปุ๊บเราอย่าเพิ่งออกรถสิครับเราพักรถไว้สัก10
อ๋อ
นาที
อืม
เพื่อให้อุณหภูมิรถมันลดลงแล้วเราก็เดิน
อืม
อันนี้ใช้ได้กับ
ทางรับงานต่อ
ทุกคันนะ
อ่าทุกรุ่นก็เหมือนกัน
ทุกรุ่นเลยครับได้ใช้ได้หมดเลย
ทุกคันนะนี่คือคุณตีแกค่อนข้างจะเป็นคนที่ดูแลรักษารถ
ครับ
รักรถจริงๆนะคะ
อืม
ก็คือเวลาเราไปถึงที่จุดหมายปลายทางตรงนั้นเรียบร้อยแล้วก็คือเราก็จะจอดอยู่สักประมาณ10 นาที
ถูกต้องเพื่อให้ความร้อนของรถลงมันลดลง
ใช่ครับ
ฮีทลงก่อน
ใช่
อ่า
แล้วเราค่อยทำงานต่อ
เรา
จริงๆรถก็ไม่ได้มีสัญญาณเตือนว่าเขาฮีทเนาะเพียงแต่ว่าทางนี้มีความรู้สึกว่า
ใช่ครับ มัน
มันเหมือนกับคนเราอะครับถ้าเราออกกำลังกายหนักมากๆเราจะรู้สึกตัวเราเองว่าไหวหรือไม่ไหว
อืมใช่
จริงๆถ้าคนสัมผัสจริงๆกับรถเนี่ย เวลารถมันจะพังเนี่ยมันจะออกอาการให้เรารู้
มันจะรู้เลย
หรือว่ารถอุณหภูมิสูงมากๆเนี่ยบางทีเสียงเครื่องก็จะเพี้ยนละหรือบางทีเราเคยขับว่าเราเร่งเครื่องแบบเนี้ยทำไมรู้สึกว่าเร่งแล้วมันอืดลง
ใช่ มันไม่ขึ้น
คือ feeling ในการขี่
feeling
ใช่มันจะเปลี่ยน
มันเปลี่ยนไป
ถ้าคนที่สัมผัสความอะไรนะเหมือนกับก็เรียกอะไรอ่ะ
แล้วก็ อยู่กับรถตลอดเวลาเราจะมีสัมผัส
อ่า เราก็จะไวกับสัมผัส
หนึ่ง
เราจะไวกับสัมผัสตรงนั้นอ่ะจะรู้
อ่า
อ่า
ทันที
อย่าง
อันนี้ทราบ
เฮ้ยรถมันเหนื่อยละ
รถมัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่า Yamaha Finn ที่คุณตีขี่เนี่ยจะมีปัญหาแต่
ใช่
ใช่
พอดีคุณ ตีเป็นคนมีวิสัยทัศน์ คือเข้าใจใน
อ่า
feeling การขับขี่
ครับ
คราวนี้เราก็มาถามเรื่องของประเด็นของอากาศร้อนคุณตีก็เลยอธิบาย
อธิบายให้ฟัง
คือพูดง่ายๆเป็นการถนอมรถ
อ๋ออ่า
ใช่เพื่อให้ใช้ได้ยาวนานตามคอนเซปต์ของฟิน
ผม ครับ ฟิน
นี่จับได้2ประเด็นแล้วนะ
ใช่
ประเด็นแรกคือเรื่องของน้ำมันเกรดที่ดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
แล้วก็เปลี่ยนเร็วขึ้น
ใช่
สองก็คือเรื่องของการพักรถ
พักรถ
ใช่
เพื่อเป็นการกันปัญหาต่อไปในอนาคตถ้าเราใช้รถโหดและถึก
มันจะ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกต้อง
โอ้นี่ช่วยรถจริง
มันจะมีอีกอันนี้ผมเสริมตัวผมเอง
ๆอ่า
ของผมจะสัมผัสอันนี้อาจจะแปลกๆสัมผัสที่รองเท้า
อ่า
ความร้อนเพราะว่ารถ Yamaha Finn หรือเอาแต่รถเอารถ Aerox NMAX ก็เหมือนกัน
อืมอืม
เวลาเราขับเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วขาวางไว้ที่ขาเนี่ยถ้ารถเริ่มจะมีอาจจะเกิดจากรถมีปัญหาหรือความร้อนขึ้นมากๆเนี่ย
อืมอืม
ขาเราที่มันโดนลมจากเครื่องยนต์ที่มันระบายออกมาเนี่ยมันจะตีที่ขา
อืมอืมอืมเพราะว่าที่ระบายอากาศอยู่ทางนี้อืม
ตีที่เท้า มันจะเท้า เราจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกรองเท้ามันอุ่น
อืม
เราจะรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะแล้วจริงไหมแล้วเราดูรถมันจะตื้อปั๊บอย่างเงี้ยโอเคเราก็แต่มันไม่ได้พังไม่ได้อะไรนะครับแค่
อืม
เบาความเร็วลง
อืมถนอมนี่คือถนอม
แล้วก็ ถ้าสมมติเจอปั๊มหรือว่ายังถ้าใกล้ถึงบ้านลูกค้าก็ไม่เป็นไรไปถึงบ้านลูกค้าแล้วค่อยจอดแต่ถ้ายังไม่ถึงอาจจะเข้าปั๊มไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาแล้วขับต่อ
อืม อันนี้คือการถนอมรถนะ
ใช่
ในช่วงที่อากาศมันผิดปกติแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
ถือว่าผิดปกติจริงๆแต่ละวันนี้น่าจะประมาณ40 อัพนะ
40 กว่าครับ 40กว่า
ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วการที่เราใช้ Yamaha Finn มีความคุ้มแบบนี้แล้วคุณใช้ประกันได้ค่อนข้างคุ้มแน่นอน
อ่า
ใช่ไหม
ยังไม่เคยได้ใช้เลย
จริงเปล่าทำไมอ่ะ
ใช่
มันไม่พังเลยอะครับ
ครับ
ไม่จุกจิกไม่พัง
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยุ
ค ณไม่เปลี่ยนน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์คุณไม่อะไรเลยเหรอ
อ๋อเปลี่ยนอันนั้นเป็นเรื่องปกติครับเรื่องปกติคือ
อ่า
ปกติ
ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนโซ่สเตอร์ไอ้ไส้กรองอากาศอะไรพวกนี้ตามอายุ
ตามอายุการใช้งาน
ตามอายุการใช้งานตามดิวหนังสมุด
แต่ถาม อ่า
ใช่ใช่
แต่เครื่องพังไหมไม่พังบาง
อืม
อ่า
คนขับเห็นขับแป๊บเดียวคลัตช์หมดเปลี่ยนคลัตช์กันละ ของ
อ่า
อืม
ผม64,000แล้วตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเลย
มันยังไม่เปลี่ยนเลยแล้วก็เทคนิคการขับด้วย
บิดแบบยาวๆด้วยใช่ไหม
ใช่คือผมไม่รู้คนอื่นเขาขับยังไงนะแต่ว่าผมขับเนี่ย64,000
อ่า
เนี่ยอย่างนี้เขาบอกว่า50,000ก็ต้องเปลี่ยนคลัตช์แล้วของผม64,000แล้วผมว่ามันยังใช้ดีอยู่เลย
อ่า
อืมแปลกไหม
ยังไม่มีอาการคลัตช์ลื่นเลย
อ่า
อย่างนั้นอยู่ที่คนขี่แล้วนะ
ใช่
มีเทคนิคยังไงอันไหนบอกคุณผู้ชม
ถึงบอก
เทคนิค
อย่างที่บอกครับเราดูแลเขาเขาก็ดูแลเรา
โอ
อืม้ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่คือการที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเร็วขึ้นเนี่ยมันจะทำให้
พี่ว่ามีส่วน
อ่า ส่วนเยอะเลย
เยอะมากๆเลยนะเออ
คือเราใช้น้ำ บางคนบอกเขาก็เปลี่ยนบ่อยทำไมรถเขาถึงโทรมเสีย
อาจจะใช้
คุณเปลี่ยนน้ำมันอะไรน้ำมันเครื่องธรรมดาหรือ
เกรด
อืม
คือคุณใช้สังเคราะห์ล่ะ
ปกติ อืม
อืม
บางคนเขาเปลี่ยนบ่อยทุกๆ
ใช่
2,000 โลก็จริงแต่ใช้น้ำมันเครื่องธรรมดา
อ่า
แล้ว
ใช้ตรงแบรนด์ของ Yamaha เลยไหม
ส่งครับ
ตรงยามารู
ตรงแบรนด์ด้วย
ยามารูก็ที่ผมบอกว่าพี่ตีตอน
ใช้ยามารุ
กระป๋อง
นี้ใช้
สังเคราะห์กระป๋องเหล็กอะครับ
กระป๋องเหล็กอ่ะของยา R3 อ่ะของที่ใช้
อืม
R3
อืม
กล้าใช้น้ำมันเครื่องดีผมกล้าบอกเลยว่าไม่พังแน่นอน
ไม่พังแน่นอน
อ่าไม่ผ่านแน่นอน
คราวนี้อยากบอกอะไรกับคุณผู้ชมไหมคะ
อ่า
ว่า
เกี่ยวกับฟินที่
เกี่ยวกับ Yamaha Finn น่ะ
ถ้าคนที่จะซื้อ
อ๋อถ้า คนที่คิดจะใช้ Yamaha Finn นะครับ ไม่ต้องลังเลครับ เชื่อผมว่าใช้ได้เลยไม่ต้องลองผมลองแล้ว
นะ
<laughs> ระดับปรมาจารย์
ใช่
อืม
ขอให้ใช้น้ำมันเครื่องที่ดีถ่ายน้ำมันเครื่องไวกว่าปกตินิดนึง
อ่า
เข้าศูนย์ตามระยะ รับรองประกันไม่ขาด ใช้กันยาวๆครับคุ้มค่าแน่นอนการรับประกัน5ปีไม่จำกัดระยะทางผมว่ามันดีสำหรับคนที่ทำอาชีพไรเดอร์นะครับ5ปีเราสามารถทำเงินได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับผม
ค่าซ่อมรถเลย เพราะว่า Yamaha support เรา5ปีเลยอย่างผมเนี่ยใช้รถวันหนึ่ง250ถึง300โล เดือนหนึ่งก็มีเกือบ 7,000 โล
อืม
5ปี คุณผู้ชมลองคำนวณดู5ปี เท่าไหร่หลายแสนโลนะครับ5ปี
ใช่
คุ้มแน่นอนไม่มีรถรุ่นไหน5ปีหลายแสนโลไม่พัง แต่อันนี้พังก็ซ่อมฟรีครับขอให้อยู่ในประกัน
อ่าใช่ขอให้อยู่ในประกัน
รักษาประกันเอาไว้เท่านั้นเอง
ครับผม
ครับผม
อันนี้ผมเสริมนิดนึงอาจจะเดี๋ยวคุณลูกค้าหรือคุณผู้ชมอาจจะงงว่าผ้าเบรกยางอันนี้ไม่ได้รับประกันนะอันนี้คือถ้าถึงอายุก็เปลี่ยนไปโซ่สเตอร์นี่เปลี่ยนไปแต่หมายถึงว่าเสื้อสูบแหวนข้อเหวี่ยงถ้าตรงนี้อยู่ๆขับอยู่เอ้าลูกสูบทะลุตุ้มมาอย่างเงี้ย
ตัว
yamaha รับประกันแน่นอน
Yamaha รับประกันเครื่องยนต์อยู่แล้วครับ5 ปี
ได้
ซ่อมฟรีแน่นอนแต่ว่าอะไรสึกหรอตามอายุมันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ ปกติยังไงทุกคนก็ต้องเปลี่ยน
ถูกต้องครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นมุมมองและความคิดดีๆกับคุณตีและก็การใช้รถที่โหดและถึกของ
ครับ
Yamaha Finn
ครับ
ในเรื่องของอาชีพที่เราทำอยู่นั่นคือไรเดอร์จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องหาประสบการณ์แบบนี้จากคนที่ใช้รถกันทุกวันแทบจะทุกๆชั่วโมงซะด้วยซ้ำ
ไรเดอร์ ครับ ครับผม
นะคะก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีแล้วก็คุณตีมีคุณสมบัติพิเศษด้วยเรื่องของการ การให้เคล็ดลับ
อ่า
ข้อมูลเรื่องของการบำรุงดูแลรักษารถและชีวิตก็ใช้ yamaha มาโดยตลอด
อืม
ไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น
ถ้าจะเรียกว่าโตมากับ yamaha
โตมากับ
ใช่
yamaha นี่แหละค่ะเป็นมุมมองดีๆเป็นเรื่องราวดีๆที่เราเอามาแชร์ให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะใครที่สนใจอยากจะ ทำงานด้านอาชีพนี้ก็แนะนำรถรุ่นนี้
ใช่ครับ
ครับผม
แน่นอนรับรองคุณผู้ชมมีเงินเหลือเก็บใส่กระเป๋า
ใช่ครับ
มีเงินเหลือใช้แน่นอน
แล้วก็ไม่มีปัญหาจุกจิก
ครับ
รวมถึงการรับประกัน 5 ปีไม่จำกัดกิโลของ Yamaha Finn ที่มีความคุ้มให้กับคุณผู้ชมไม่มีใครกล้าทำค่ะแบรนด์ Yamaha เท่านั้นที่กล้าทำก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณตี
ครับ
ครับแล้วขอบคุณมากครับพี่
แล้วก็น้องกิต มาเจอกับน้องกิต2 สัปดาห์ติดกัน
<laughs>
เดี๋ยวเราก็ต้อง มานั่งคุยกับคุณกิตใหม่
ครับ
นะคะกับหัวข้อเรื่องใหม่ๆ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ค่ะตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน